ไปดูผู้หญิงคนหนึ่งที่เลยนะ เธอขยันเหลือเกิน
ยังไง
หลังขดหลังแข็งนั่งถอนหญ้าอยู่นั่นแหละ
จิตอาสาเหรอ
ไม่เชื่อไม่รู้เหมือนกันอยากรู้ใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
ติดตามใน เจ็ดวัน เจ็ด อย่างค่ะ
มีสาวมานั่งถอนหญ้าอยู่ริมรั้วตรงข้ามโรงพยาบาลวังสะพุงจังหวัดเลยอย่างขมักเขม้นชาวบ้านที่ผ่านมาเห็นนี่แทบจะเดินไปไหว้ขอบคุณนึกว่าใครส่งคนงานมาช่วยพัฒนาบ้านเมือง
เขายังเป็นคนผู้หญิงด้วย ไม่ไม่ แถวนาหลวงเหรอ เออ แถวนาหลวง นาหลวงเสานาซับแสง อีลาอยู่บ้านไหนเบาๆนำเลย
แม่ขยันแบบไม่กลัวแดดกลัวฝนตั้งใจถอนจนไม่พูดไม่ชาพอดูภาพรวมแล้วมันชักจะแปลกๆ
เขาก็ถอนหญ้าเห็นไหมคะ สะอาดเกลี้ยงตับเลย
อ่า
ดูสิคะ ต้นมะยมของครู
ไปหมดต้นมะยมของครูถ้ามีอุปกรณ์ไม่อยากจะคิดคงเสร็จทั้งสวน
เขาเอาที่ครอบหัวตรงนี้แล้วเท้าเขาอยู่ข้างใน
ครับ
เท้าเขาอยู่ในหัวอยู่ข้างนอกแล้วก็โผล่มาหน่อยนึงนะ
มา
แล้วผมก็นึกว่าตายแล้วผมก็เลยมาดึงดึงแล้วเขาก็ ลุกแล้วก็เดินไปโน่นเลยครับเดินตามรั้วเนี่ยไปครับเดินแล้วเห็นเกาะรั้วไปเรื่อยๆก็นึกว่าไอ้ตาบอด
อ่า อืม
พอดีไปถึงโน่นคนมันเยอะแล้วแกก็มุดเข้าไปนอนอยู่ในท่อนั่นเนี่ยเข้าไปนอนตรงนี้
อืม
ท่อตรงนี้
โธ่มุดท่อเฉยเลยสุดท้ายมีญาติมารับตัวไปพร้อมกับเฉลยว่าเจ้าตัวเดินเท้ามาไกลกว่าห้ากิโลเมตรเพราะฤทธิ์ของยาบ้าทำหลอนครับ จัดหนักทั้งถอนหญ้าทั้งมุดท่อครบรถมีจิตอาสาขยันขนาดนี้กลับไปช่วยงานที่บ้านเถอะสภาพ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ